สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันของพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะคะสำหรับช่องยูมารุมฮักนะยู ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่แอดคำนวณเข้า ขอให้สูตรแอดเข้าเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดี พรุ่งนี้ก็จะเป็นสลากรัฐบาลไทยของเราแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนสมหวังนะคะ มีโชคมีลาภจับเงินก้อนโตกันทุกคนนะคะสำหรับ FC ที่เข้ามาดูนะคะ ในช่องของช่องยูมารุมฮักนะยูหรือ My Love JJ 598 Channel นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วันนี้วันที่ 15 แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตรเป็นไงบ้างเนาะ สูตรของช่องยูมารุมฮักนะยูวันที่ อันนี้ลาวสตาร์หลุดนะคะ ทุกคน My Love J ไปเขียนผิดเนาะไปเขียนของห้างบ่ายนะคะ แต่วันนี้หลุดนะคะสำหรับหุ้นทั้งวันวันนี้ของเราก็เข้าตามนี้นะคะ My Love J ก็ดูลืมดูว่า 4 ก็จะไป VIP ด้วยเนาะMy Love J ลืมเขียนนะคะ เดี๋ยว 3 ก็จะไปฮานอยปกติด้วยนะคะ ทุกคนแต่ไม่ได้เขียนลงเนาะมาดูกันค่ะ มาเลออกอะไรอะออก 01 เนาะ0136 ก็เข้าตัวเด่น 3 ตัวเด่น 0 นะคะ ในสูตรมี 01 นะคะ ทุกคนสำหรับมาเลเนาะส่วนลาวพัฒนา ลาวพัฒนาออกอะไรอะออกอะไรนะ 1952 ใช่ไหม อันนี้หลุดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ลงคลิปไปด้วยหลุดไปด้วยก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ ส่วนฮานอยเฉพาะกิจนะคะฮานอยเฉพาะกิจเข้าตัวเด่นเจาะ 71 นะคะ ก็เข้าทั้งตัวเด่นทั้งตัวเจาะ 71 แล้วก็ 7 จะไปบนด้วยนะคะ ทุกคนก็เด้งไปเนาะดีใจด้วยนะคะ ส่วนฮานอยพิเศษเข้าตัวเด่น 8 นะคะ และก็ในสูตรนะคะ จะมี 724 นะคะ ทุกคน My Love J จับ 724 ให้ไม่ได้เสียดายมากเลยนะคะ เขาก็จะมีทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ 3 ตัวบนนะคะ ทุกคนถ้าใครไปวินก็จะได้เนาะ My Love J จับ 4 ตัวเป็น 0 เสียดาย เพราะว่า สูตรเราไม่มี1เนาะนะคะ ใครไปวินก็ได้3ตัว2ตัวบนล่างและของ My Love J เข้าตัวเด่น8นะคะทุกคน ส่วนปกติเข้าตัวเด่น2นะคะในสูตรนี้มี4ตัวเลยนะคะทุกคนในสูตรมี4ตัวแต่จับให้ไม่ได้โอ้เสียดายเหมือนกันนะคะแต่ก็เข้าตัวเด่นเนาะ VIP หลุดนะคะ มาดูพรุ่งนี้ค่ะหุ้นทั้งวันพรุ่งนี้ให้เด่น35จับคู่3 30 31 34 35 50 54 130 035แล้วก็354นะคะ หุ้นทั้งวันวันนี้ ของอะไรนะของ ห้างเช้าก็เข้าตัวเจาะ33นะคะเพราะว่า My Love J ให้ตัวเจาะเข้า33กับ40 40นี่น้อยกาชาดเนาะ อ่ะ ผ่านไปแล้วก็ผ่านนะคะพรุ่งนี้นะคะ ลาวสตาร์ ให้เด่น52 56 26นะคะแล้วก็19 14 94 652 156 926 419 514 294 9652 5419 1926เด่น52นะคะสำหรับลาวสตาร์เนาะ มาต่อกันที่ฮานอยนะคะ แอดต้องเลื่อนไปเลื่อนมานะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นสมุดเล่มใหญ่เนาะหนักด้วยนะคะสมุดอย่างนี้ ฮานอยเฉพาะกิจให้เด่น68 61 81 05 07 57 168 061 581 705 607 857 5168 6705 7581เด่น68ค่ะ ฮานอยพิเศษค่ะเด่น02 03 23 48 46 86 302 403 823 648 046 286 8302 0648 6823เด่น02นะคะ ฮานอยปกติค่ะระวังฮานอยปกตินี่ระวังจะไปรัฐบาลนะคะทุกคนเนาะพรุ่งนี้นะคะ0990นี่แหละค่ะ ให้เด่น 90 จับคู่นะคะ 90 93 03 58 56 86 390 593 803 658 956 086 8390 9658 5803 เด่น 90 นะคะ มาต่อกันที่ฮานอย VIP ค่ะ เด่น 31 34 14 27 26 76 431 234 714 627 326 176 7431 3627 6714 เด่น 31 นะคะ ครบแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ จับเจอสูตรที่แอดคำนวณเข้า ขอให้สูตรแอดเข้าแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวมถึงรัฐบาลไทยของเราพรุ่งนี้ด้วยเนาะ ให้จับเงินก้อนโตกันทุกคนให้สมหวังนะคะ ให้มีรายได้เข้ามือ ให้มีเงินก้อนใหญ่หล่นใส่มือกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ